เทศนาโวหาร หัดตายก่อนตายจริง โดย สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก บัดนี้จักแสดงปาฐกถาธรรมเรื่องความตาย เพื่อผู้ที่ไม่กลัวที่จะฟังเรื่องนี้ ฟังแล้วจะเกิดความไม่กลัวตาย กล้าตาย และได้คติธรรมที่ดีจากคติธรรมดาของบุคคลและสัตว์ทั่วโลกในเรื่องนี้อีกเป็นอันมาก ได้มีพุทธภาษิตตรัสไว้ว่า ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนพาลทั้งบัณฑิตล้วนไปสู่อำนาจแห่งความตาย ล้วนมีความตายเป็นเบื้องหน้า ทุกคนเคยได้รับความหมายของข้อความข้างต้นนี้อยู่แล้ว แทบทุกคนเคยพูดออกจากปากตนเองมาแล้ว แม้จะไม่ตรงเป็นคำๆแต่ก็มีความหมายตรงกัน กับข้อความที่กล่าวแล้ว ข้างต้นนี้ทั้งยังเป็นการพูดชนิดที่ติดปากอีกด้วย คือพูดอยู่เสมอ ได้รู้ได้เห็นการตายอยู่เสมอ ได้รู้ได้เห็นการตายของใครทีไร ก็มักจะอุทานเป็นการปลงด้วยความหมายดังกล่าว แทบทั้งนั้น นี่เป็นเพราะทุกคนมีความรู้อยู่แก่ใจ ว่าทุกคนเกิดมาแล้วต้องตาย ไม่มีสักคนเดียวที่จะหนีความตาย พ้นนับว่าทุกคนมีความได้เปรียบอยู่ประการหนึ่ง ที่มีความรู้นี้ติดตัวติดใจอยู่ แต่ว่าทุกคนก็มีความเสียเปรียบอยู่ประการหนึ่งที่ไม่เห็นค่า เห็นประโยชน์ของความรู้นี้ จึงไม่ได้ใส่ใจเท่าที่ควรปล่อยปละเลย รู้จึงเหมือนไม่รู้สิ่งที่เป็นคุณ เป็นประโยชน์ จึงเป็นเหมือนสิ่งที่ไม่มีค่าความรู้ว่า ทุกคนเกิดมาแล้วต้องตายเป็นสิ่งเป็นคุณประโยชน์ยิ่งใหญ่ แม้ใส่ใจในความรู้นี้ให้เท่าที่ควร ก็จะสามารถนำให้เกิดคุณประโยชน์แก่ตนเองได้มหาศาล ไม่มีคุณไม่มีประโยชน์ใด อาจเปรียบปานได้เพื่อส่งเสริมความรู้นี้ให้เกิดคุณประโยชน์ยิ่งใหญ่ แก่ตนและแก่ส่วนรวม ปราชญ์ทางพุทธศาสนาทั้งหลาย จึงสอนให้หัดตายเสียก่อนถึงเวลาตายจริง ท่านสอนให้หัดตายไว้เสมอ อย่างน้อยก็ควรวันละหนึ่งครั้ง ครั้งละห้านาทีสิบนาทีเป็นอย่างน้อย การหัดตายนั้น บางคนบางพวกน่าจะเริ่มด้วยการหัดคิดถึงสภาพ เมื่อตนกำลังจะถูกประหัตประหารให้ถึงตาย คิดให้ลึกซึ้งถึงความกลัวตายของตนในขณะนั้น แล้วก็คิดถึงเมื่อต้องถูกประหัตประหารถึงตายจนได้ แม้จะกลัวแสนกลัว แม้จะพยายามกระเสือกกระสนช่วยตนเองให้ รอดพ้นอย่างไรก็หารอดพ้นไม่ ต้องตายด้วยความทรมานทั้งกายและใจการหัดตายด้วย เริ่มตั้งความกลัวตายแบบทารุณโหดร้ายเช่นนี้ มีคุณพิเศษแก่จิตใจจักสามารถอบรมบ่มนิสัยที่แม้เหี้ยมโหดอำมหิต ปราศจากความเมตตากรุณา ต่อชีวิตร่างกายผู้อื่น สัตว์อื่นให้เปลี่ยนแปลงได้ ความคิดที่จะประหัตประหารเขา เพื่อผลได้ของตนจะเกิดได้ยากหรือจะเกิดไม่ได้เลย เพราะการพยายามหัดให้รู้สึกหวาดกลัว การถูกประหัตประหารผลาญชีวิตนั้น เมื่อทำเสมอๆ ก็จะมีผลเป็นความเข้าใจถึงความรู้สึกถึงผู้อื่นที่มีความหวาดกลัวเช่นเดียวกัน ความเมตตาปราณีชีวิตผู้อื่น สัตว์อื่นก็จะเกิดได้แม้จะไม่เคยเกิดมาก่อน ซึ่งจะเป็นการเมตตาปราณีชีวิตตนเองไปพร้อมกันด้วย อย่างแน่นอน ผู้ประหัตประหารเขาแม้จะได้สิ่งที่ต้องได้ แต่ผลที่แท้จริงอันจะเกิดจากกรรม คือการประหัตประหารที่ได้ประกอบหรือกระทำลงไปนั้น จะเป็นทุกโทษแก่ผู้กระทำอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ กรรมนั้นให้ผลสัตย์ซื่อนัก เหมือนผลของยาพิษร้าย กรรมนั้นเมื่อทำแล้วก็เหมือนดื่มยาพิษที่ร้ายแรงเข้าไป แล้วจะไม่เกิดผลแก่ชีวิตและร่างกายย่อมไม่มี ย่อมเป็นไปไม่ได้ ถ้าเป็นกรรมดีก็จะให้ผลดี ถ้าเป็นกรรมชั่วก็จะให้ผลชั่ว เราเป็นพุทธศาสนิกนับถือพระพุทธศาสนา พึงมีปัญญาเชื่อให้จริงจัง ให้ถูกต้องในเรื่องของกรรม และการให้ผลของกรรมเถิด จักเป็นสิริมงคลเป็นความสวัสดีแก่ตนเอง ยุคนี้สมัยนี้น่าจะง่ายพอสมควร สำหรับนึกให้กลัวการประหัตประหารถึงชีวิต เพราะเหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นแก่ใครต่อใครไม่ว่างเว้น อาจจะเกิดขึ้นแก่เราเองวินาทีหนึ่ง วินาทีใดก็ได้ คิดไว้ก่อนจึงเป็นการเตรียมพร้อม ที่ไม่ปราศจากเหตุผลแต่เป็นการไม่ประมาท ความตายเกิดขึ้นได้แก่ทุกคนทุกหน ทุกแห่ง ทุกเวลา พุทธศาสนสุภาษิตกล่าวว่า เมื่อสัตว์จะตายไม่มีภูมิป้องกัน แม้จะอยู่ในอากาศ อยู่กลางสมุทร เข้าไปสู่หลืบเขา ก็ไม่พ้นจากมฤตยูได้ ประเทศคือดินแดนที่มฤตยูจะไม่รุกรานผู้อยู่ไม่มี เราจะถูกมฤตยูรุกรานเมื่อไรที่ไหนเราไม่รู้ หายใจออกครั้งนี้แล้วอาจจะไม่หายใจเขาอีก เมื่อถึงเวลาจะต้องตายไม่มีผู้ใดจะผัดเพี้ยนได้ ไม่มีผู้ใดจะช่วยได้ เพราะเมื่อสัตว์จะตายไม่มีภูมิป้องกัน และความผัดเพี้ยนอันมีกองทัพอย่างนั้นไม่ได้เลย และทุกย่างก้าวของทุกคน ไม่ว่าจะเป็นใครอยู่แห่งหนตำบลใด ซึ่งนำไปถึงมฤตยูได้ตกอยู่ในมือมฤตยู ทางที่ถุงใส่เงินแสนเงินล้านที่ไปปล้นจี้เขา ยังอยู่ในมือไม่ทันได้ใช้ ได้เก็บเข้าบัญชีสะสมเพื่อความปรารถนาของตน นักการเมืองไม่ว่าเล็ก ไม่ว่าใหญ่ ก็เคยตกอยู่ในมือมฤตยู ในขณะกำลังเหนื่อยกายเหนื่อยใจ ใช้หัวคิดทุ่มเทเพื่อบรรลุจุดมุ่งหมายสูงสุดของตน ผู้ที่กำลังยิ้มแย้มแจ่มใส มีความสุขกับครอบครัว เคี้ยวข้าวอยู่ในปากแท้ๆ ก็เคยตกอยู่ในมือมฤตยูโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว ผู้เหินฟ้าอยู่บนเครื่องบินใหญ่โตมโหราลาราวกับตึก ก็เคยตกอยู่ในมือมฤตยูโดยไม่คาดคิด ผู้โดยสารเรือเดินสมุทรใหญ่ ก็เคยตกอยู่ในมือมฤตยูพร้อมกันมากมายหลายสิบชีวิต นักไต่เขาผู้สามารถก็เคยหายสาบสูญในขณะกำลังไต่เขาโดยตกเข้าไปอยู่ในมือมฤตยู ทั้งหมดนี้เป็นเครื่องยืนสัจจะแห่งพุทธศาสนสุภาษิตที่ยกขึ้นแสดงแล้วทั้งสิ้น ปราชญ์ทางพระพุทธศาสนาคือผู้มีปัญญา ท่านจึงสอนให้เร่งอบรมมรณสติ คือนึกถึงความตาย หัดตายก่อนตายจริง จุดมุ่งหมายสำคัญของการหัดตายก็คือ ปล่อยใจจากสิ่งทั้งหลายก่อนที่จะถูกความตาย บังคับให้ปล่อยกิเลสเครื่องเศร้าหมองใจ ตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก อุปทานความยึดมั่น ถือมั่นทั้งหลาย ทั้งปวง หัดใจให้ปล่อยเสียพร้อมกับหัดตาย ซึ่งเป็นเหตุให้โลภ ให้โกรธ ให้หลง ให้เกิดตัณหาอุปาทาน หัดละเสีย ปล่อยเสีย พร้อมกับหัดตาย ซึ่งจะมาถึงเราทุกคนเข้าจริงทุกวินาที บางทีจะมีปัญหาว่าจะมีคุณพิเศษอย่างใด หรือที่จะควรละ หรือเพียงหัดละความโกรธ ความหลง ตัณหาอุปทานตั้งแต่ก่อนตาย กล่าวได้ว่า แม้ใจของผู้ที่ตายแล้วจะยังมีความโลภ ความโกรธ ความหลง ตัณหาอุปทานอยู่มากมายเพียงไร ก็จะไม่สามารถก่อให้เกิดผลดี อันเป็นคุณแก่ตนหรือแก่ผู้ใดได้เลย มีแต่ผลร้ายอันเป็นโทษสถานเดียว ทีเดียว ปัญหาสืบเนื่องว่าไฉนเมื่อกิเลสเป็นคุณแก่ผู้ตายแล้วไม่ได้ จึงจะเป็นโทษแก่ผู้ตายได้นั้น มีคำเฉลยได้ดังนี้ เมื่อลมหายใจออกจากร่างกายไม่กลับเข้าอีกแล้ว สิ่งที่เป็นนามแลไม่เห็นด้วยสายตา เช่นเดียวกับลมหายใจ คือจิตก็จะออกจากร่างนั้นด้วย จิตจะออกจากร่างโดยคงสภาพเดิม คือพร้อมด้วยกิเลสเศร้าหมองทั้งปวง ที่มีอยู่ในจิตขณะที่ยังคงอยู่ในร่าง คือยังเป็นจิตของคนเป็น ของคนยังไม่ตาย พระพุทธองค์ทรงกล่าวว่า ผู้ละโลกนี้ไปในขณะที่จิตเศร้าหมอง ทุคติเป็นอันหวังได้ กิเลสทั้งปวงเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิต จิตที่มีกิเลสเป็นจิตที่เศร้าหมอง กิเลสมาก จิตก็เศร้าหมองมาก กิเลสน้อย จิตก็เศร้าหมองน้อย จิตที่มีกิเลสเศร้าหมองเมื่อละจากร่างไปสู่ภพภูมิใด ก็จะคงกิเลสนั้นอยู่ คงความเศร้าหมองนั้นไว้ ภพภูมิที่ไปจึงเป็นทุคติ คติที่ชั่วที่ไม่ดี มาก น้อย เบาตามกิเลส ตามความเศร้าหมองของจิต อันคำว่าจิตเศร้าหมองที่ท่านใช้ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นจิตที่หดหู่อยู่ด้วยความเศร้าโศกเสียใจเท่านั้น แต่จิตที่เศร้าหมอง หมายถึงจิตที่ไม่บริสุทธิ์ผ่องใส ผ่องแผ้ว คือเศร้าหมองด้วยกิเลสดังกล่าวแล้วว่า จิตมีกิเลสมาก ก็เศร้าหมองมาก จิตมีกิเลสน้อย ก็เศร้าหมองน้อย อันกิเลสกองหลง คือความรู้สึกที่ไม่ถูก ความรู้สึกที่ไม่ควร คนมีโมหะ คือคนหลง ผู้มีความรู้สึกที่ไม่ถูก ไม่ต้อง ไม่ควรทั้งหลาย คือคนมีโมหะ คือคนหลง เช่น หลงตน หลงคน หลงอำนาจเป็นต้น คนหลงตนเป็นคนมีโมหะ มีความรู้สึกที่ไม่ถูกไม่ชอบไม่ควร ในตนเอง คนหลงตนจะมีความรู้สึกว่า ตนเป็นคนผู้ที่มีความสามารถ ความวิเศษเกินคนทั้งหลาย เหนือใครทั้งหลาย เกินความจริง ซึ่งเป็นความรู้สึกในตนที่ไม่ถูก ไม่ควร ไม่ชอบ เมื่อมีความรู้สึกอันนี้ เป็นโมหะ คือความหลง โลภะและโทสะก็จะเกิดตามมาได้โดยไม่ยาก เมื่อหลงตนว่าดีวิเศษแล้ว และเหนือคนทั้งหลาย ความโลภซึ่งให้ได้มาซึ่งสิ่งอันสมควรแก่ความดี ความวิเศษย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ความโกรธด้วย ไม่ต้องการให้ความดี ความวิเศษนั้นถูกเปลี่ยนหรือถูกลบล้าง ย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมดา อย่างนี้ก็หมายความว่า คนหลงตนเป็นคนมีโมหะ มีความรู้สึกที่ไม่ถูก ไม่ชอบ ไม่ควรในคนทั้งหลาย คนหลงตนจะมีความรู้สึกว่า คนนั้นคนนี้ที่ตนหลงมีความสำคัญ มีความดี ความวิเศษเหนือคนอื่นเกินความจริง ซึ่งเป็นความรู้สึกในคนนั้นๆ ที่ไม่ถูก ไม่ชอบ ไม่ควร เมื่อมีความรู้สึกอันเป็นโมหะ โลภะและโทสะ ก็จะเกิดตามมาได้โดยไม่ยาก เมื่อหลงคนใดคนหนึ่งว่ามีความสำคัญ ความดี ความวิเศษเหนือคนอื่น ความรู้สึกมุ่งหวัง เกี่ยวกับคนใดคนหนึ่งนั้น เป็นโลภะ และเมื่อมีความหวัง ต้องมีได้ทั้งความหวัง และความผิดหวังได้เป็นธรรมดา ความรู้สึกผิดหวังนั้น เป็นโทสะ หรือเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของความหลง คือหลงกล คนหลงอำนาจเป็นคนมีโมหะ มีความรู้ที่ไม่ถูก ไม่ชอบ ไม่ควรในอำนาจที่ตนมี คนหลงอำนาจจะมีความรู้สึกว่า อำนาจที่ตนมีอยู่นั้นยิ่งใหญ่ เหนือสิ่งอื่นใด เหนืออำนาจทั้งหลายเกินความจริง ซึ่งความรู้สึกที่ไม่ถูก ไม่ควร ไม่ชอบ เมื่อมีความรู้สึกนี้ อันเป็นโมหะ โลภะและโทสะก็จะเกิดตามมาโดยไม่ยาก เมื่อหลงอำนาจของตนว่ายิ่งใหญ่เหนืออำนาจทั้งหลาย ย่อมเกิดความเหิมเห่อทะเยอทะยาน ในการใช้อำนาจนั้นให้เกิดผลเสริมอำนาจของตนยิ่งยิ่งขึ้น ความรู้สึกนี้จัดเป็นโลภะได้ และแม้จะไม่เป็นไปดังความเหิมเห่อทะเยอทะยาน ความผิดหวังนั้นจะเป็นโทสะ นี้เป็นตัวอย่างหนึ่งของความหลง คือหลงอำนาจ ผู้มีโมหะมาก คือมีความหลงมาก มีความรู้สึกที่ไม่ถูก ไม่ชอบ ไม่ควรในตน ในคน ในอำนาจมาก ย่อมปฏิบัติผิดได้มาก ก่อทุกข์ โทษ ภัยให้เกิดได้มาก ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น ทั้งแก่ ส่วนน้อยและส่วนใหญ่ รวมถึงแก่ประเทศชาติ ศาสนา มหากษัตริย์ พระพุทธดำรัสที่ว่าผู้ละโลกนี้ไปในขณะที่จิตเศร้าหมอง ทุคติเป็นอันหวังได้นั้น มีตัวอย่างที่จะยกขึ้น ประกอบการพิจารณาให้เข้าใจพอสมควรดังนี้ บุคคลผู้มีโมหะมาก หลงตนมาก จัดเป็นพวกมีกิเลสมาก จิตเศร้าหมองมาก จะเป็นผู้ขาดความอ่อนน้อมแม้แต่ต่อผู้ควรได้รับความอ่อนน้อมเป็นอย่างยิ่ง บุคคลเหล่านี้ละโลกนี้ไป ในขณะที่ยังมิได้ละกิเลสคือโมหะให้น้อย จิตย่อมเศร้าหมอง ย่อมไปสู่ทุคติ ทุคติของผู้หลงตน จนไม่มีความอ่อนน้อม ต่อผู้ควรได้รับความอ่อนน้อมอย่างยิ่ง คือจะเกิดในตระกูลต่ำ ตรงกันข้ามกับผู้รู้จักอ่อนน้อม ต่อผู้ควรได้รับความอ่อนน้อมอย่างยิ่ง ที่จะไปสู่สุคติ คือจะไปเกิดในตระกูลที่สูง นี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ชัดแจ้งเกี่ยวกับกรรมและการให้ผลของกรรม ผู้ใดทำกรรมใดไว้ จะได้รับผลของกรรมนั้น ทำดีจักได้ดี ทำชั่วจักได้ชั่ว ทำเช่นใดจักได้เช่นนั้น ความไม่อ่อนน้อมต่อผู้ควรได้รับความอ่อนน้อมเป็นกรรมไม่ดี การเกิดในตระกูลที่ต่ำเป็นผลของกรรมไม่ดี เป็นผลที่ตรงตามเหตุแท้จริง ผู้ที่เกิดในตระกูลต่ำ ปกติย่อมไม่ได้รับความอ่อนน้อมจากผู้อื่น จากคนทั้งหลาย ส่วนผู้ที่เกิดในตระกูลสูง ปกติ ย่อมได้รับความอ่อนน้อม ความอ่อนน้อมที่ผู้เกิดในตระกูลสูงมีปกติได้รับนั้น เป็นผลที่เกิดจากเหตุอันเป็นกรรมดี ความอ่อนน้อมที่กล่าวมาแล้วเป็นการยืนยันว่า ผู้มีปัญญาควรปฏิบัติตามคำแนะนำของปราชญ์ทางพระพุทธศาสนา หัดตายก่อนที่จะตายจริง หัดปล่อยใจจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองใจ พร้อมกับการหัดตายก่อนที่จะถูกความตายมาบังคับให้เป็นไป การหัดตายที่ปราชญ์ในพระพุทธศาสนาท่านแนะนำ คือการฝึกอบรมความคิด สมมุติว่าตนเองในขณะนั้นปราศจากชีวิตแล้ว ตายแล้ว เช่นเดียวกับผู้ที่ตายแล้วจริงๆทั้งหลาย คิดให้เห็นชัดในขณะนั้นว่า เมื่อตายแล้วตนจะมีสภาพอย่างไร ร่างที่เคยเคลื่อนไหวได้ก็จะแน่นิ่ง อย่าว่าแต่จะลุกไปเก็บรวบรวมเงินทอง ข้าวของที่อุตส่าห์สะสมไว้เพื่อนำไปด้วยเลย จะขยับให้พ้นแดด พ้นมดสักนิ้ว สักคืบก็ทำไม่ได้ หมดลมที่ตรงไหนก็จะเคลื่อนพ้นจากที่ตรงนั้นไปด้วยตนเองไม่ได้ เมื่อมีผู้มายกไปไหน นำไปที่ที่เขากำหนดว่าเหมาะว่าควร ก็ไม่อาจขัดขืนโต้แย้งได้ แม้บ้านอันเป็นที่รักที่หวงแหนเขาก็ไม่ให้อยู่ จะยกไปวัด เคยนอนบนฟูกบนเตียงในห้องกว้าง ประตูหน้าต่างเปิดโปร่ง เขาก็จะจับลงไปในโลงศพที่แคบอับทึบ ไม่มีประตู ไม่มีหน้าต่าง ตีตะปู ติดสนิทแน่น ไม่ให้มีแม้แต่ช่องลมและอากาศ จะร้องก็ไม่ดัง จะประท้วงหรืออ้อนวอนก็ไม่สำเร็จ ไม่มีใครสนใจ สามี ภรรยา มารดา บิดา บุตร ธิดา ญาติมิตรสนิททั้งหลาย ที่เคยรักห่วงใยกันนักหนา ก็ไม่มีใครมาอยู่ด้วยแม้สักคน อย่าว่าแต่จะเข้าไปนั่งไปนอนในโลงศพด้วยเลย แม้จะนั่งเฝ้าอยู่ข้างโลงทั้งวันทั้งคืน ก็ยังไม่มีใครยอม บ้านใครเรือนใครก็พากันกลับหมด ทิ้งไว้แต่ลำพังในวัดที่อ้างว้าง มีศาลาตั้งศพ มีเมรุเผาศพ มีเชิงตะกอนที่ศพที่เผาเป็นเถ้าถ่านแล้วบ้าง ยังไม่ได้เผาบ้าง มากมายหลายศพ ทีนี้เมื่อยังไม่ตาย เราเคยกลัวเคยรังเกียจ แต่เมื่อเราตายเราก็หนีไม่พ้น เรามีอะไรหรือในขณะนั้น เราไม่มีอะไรเลย มือเปล่าเกลี้ยงเกลาไปทั้งเนื้อทั้งตัว เงินสักบาท ทองสักเท่าหนวดกุ้งก็ไม่มีติด มีแต่ตัวแท้ๆ เพราะไม่ได้แต่งเครื่องทองของมีค่า หรือมอบกระเป๋าใส่เงินทองให้เลย อย่างดีก็มีเพียงเสื้อผ้าที่เขาเลือกสวมใส่ แต่งให้ศพไปเท่านั้น ซึ่งไม่กี่วันก็ชุ่มเลือด ชุ่มน้ำหนองที่ไหลจากตัว มีใครเล่าจะมาเปลี่ยนชุดใหม่ให้ ทั้งๆที่สะสมไว้มากมายหลายชุด ที่ล้วนชอบอก ชอบใจว่าสวยว่างาม โอกาสที่จะได้ใช้เงิน ใช้เสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องเพชร เครื่องทองเหล่านั้นสิ้นสุดลงแล้ว พร้อมกับลมหายใจ พร้อมทั้งชีวิตที่สิ้นสุดนั่นเอง ไม่คุ้มกันเลยกับความเหนื่อยยากที่แสวงหามาสะสมโดยไม่ถูก ไม่ชอบด้วยประการทั้งปวงที่เป็นบาปเป็นอกุศล เป็นการเบียดเบียนก่อทุกข์ก่อภัยให้ผู้อื่น หัดถือร่างกายของตนเองที่ตายไปแล้วขึ้นอืดอยู่ในโลง เริ่มปริเริ่มแตกน้ำหนอง เลือดไหลออง ทุกขุมขน เส้นผมเปียกแฉะด้วยเลือดด้วยหนอง ลิ้นที่เคยอยู่ในปากเรียบร้อยก็หลุดออกมา จุกในตาถลนถะเหลือกลานรูปร่างหน้าตาของตนเองขณะนั้น อย่าว่าแต่จะให้ใครอื่นจำได้เลยแม้ตัวเองก็จำไม่ได้อย่าว่าแต่จะให้ใครอื่นไม่รังเกียจสะดุ้งกลัวเลยแม้แต่ตัวเองก็ยังยากที่จะข้ามความรู้สึกนั้น ผิวพรรณที่อุตสาหะพยายามทนุถนอม รักษาให้งดงามเจริญตาเจริญใจ ด้วยหยูกยาเครื่องอบเครื่องลูบไล้ถนอมรักษาหวงแหน ทนุบำรุงร่างกายของตนไว้ได้แม้สมบัติพัสถานที่แสวงหาไว้ระหว่างมีชีวิตจนเต็มสติปัญญาความสามารถ ด้วยเลด้วยกลก็ตามเพื่อใช้ทนุถนอม รักษาเชิดชูบำรุงร่างกายของตนก็ติดกับร่างไปไม่ได้เลย เป็นจริงดังพุทธศาสนสุภาษิตว่าทรัพย์สักนิดก็ติดตามคนตายไปไม่ได้ ให้ความสุขความสมบูรณ์สะดวกสบาย ความปกป้องคุ้มกันร่างกายของคนตายไม่ได้ต้องปล่อยให้ร่างนั้น ผุพังเน่าเปื่อยคืนสู่สภาพเดิมเป็นดินน้ำไฟลมประจำโลกต่อไป ต้องตามพุทธศาสนสุภาษิตไว้ว่าสัตว์ทั้งปวงจะทอดทิ้งร่างไว้ในโลกผู้มีความเข้าใจว่าตายแล้วไปเกิดเป็นอะไรสุขทุกข์อย่างไร เราไม่รับรู้ด้วยแล้วจึงไม่มีความหมายนี้เป็นความเข้าใจผิดอย่างยิ่งเป็นโมหะสำคัญก็ที่เราเกิดเป็นนั่น เป็นนี่กันในชาตินี้ ทำไมเราจึงรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์ ทั้งๆที่เรามารู้ว่าเกี่ยวข้องกับชาติก่อนอย่างไรพุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่เชื่อว่ามีชาติในอดีตและชาติในอนาคตเชื่อว่าก่อนที่จะมาเกิดในชาตินี้ได้เคยเกิดชาติอื่นมาแล้วและจะต้องเกิดในชาติหน้าต่อไปอีกไม่รู้กี่ชาติต่อกี่ชาติ ถ้ายังทำกิเลสให้สิ้นไปไม่ได้ แต่ทั้งที่เชื่อเช่นนี้ ก็ยังมีเป็นอันมากที่มีโมหะ หลงเข้าใจผิดอย่างยิ่งดังกล่าวแล้วว่า จบสิ้นความเป็นคนในชาตินี้แล้ว เราก็จะไม่รู้เรื่องรู้ราวเกี่ยวกับชาติต่อไป เพราะฉะนั้น ข้อที่สำคัญที่จะต้องแสวงหาความสุขสมบูรณ์ให้ตัวเองให้เต็มที่ในชาตินี้ผู้ใดมีโมหะหลงคิดผิดเช่นนี้ผู้นั้น ก็จะสามารถทำความผิดร้ายได้ทุกอย่างเพื่อประโยชน์ตนทรยศคดโกง เบียดเบียนกำไรเขาแม้กระทั่งถึงชีวิต ก็ทำได้ เป็นการสร้างกรรมที่จะให้ผลแก่ตนเองแน่นอน ตนจะต้องเสวยผล เสวยทุกขเวทนา ทั้งในโลกนี้ และเมื่อละโลกนี้ไปแล้วตามกรรมของตน ต้องตามพุทธสุภาษิตว่า กรรมของตนเองย่อมนำไปสู่ทุคติ กล่าวต่อว่าชีวิตนี้น้อยนัก พึงมีปัญญาขยายความนี้ให้ดีกว่า เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองมากที่สุด เท่าที่จะมากได้ ชีวิตนี้น้อยนัก คือชีวิตในชาตินี้น้อยนัก ชีวิตในชาติข้างหน้ายาวนานมิอาจประมาณได้ ฉะนั้น แม้รักตนจริง ก็ควรรักให้ตลอดไปถึงชีวิตชาติหน้าข้างหน้าด้วย ไม่ใช่จะคิดเพียงสั้นๆ รักแต่ชีวิตนี้เท่านั้น หาความสมบูรณ์พูนสุขให้ชีวิตนี้ ในขอบเขตที่ถูกทำนองคลองธรรมเถิด ผลแห่งกรรมทั้งในชาตินี้ และชาติหน้าต่อๆไปที่จะต้องเสวย จะได้ไม่เป็นผลร้าย ไม่เป็นผลของบาปกรรม ชีวิตเรา เรารัก ชีวิตเขา เขาก็รัก ความตายเรากลัว ความตายเขาก็กลัว ของของใคร ใครก็หวง ของของเรา เราก็หวง ของของเขา เขาก็หวง จะลักจะโกง จะฆ่าจะทำร้ายใครสักคน ขอให้นึกกลับกันเสีย ให้เห็นเขาเป็นเรา ให้เห็นเราเป็นเขา คือเขาเป็นผู้ที่จะลักจะโกง จะฆ่าจะทำร้ายเรา เราเป็นเขาผู้ที่จะถูกกลับ ถูกโกง ถูกฆ่า ถูกทำร้าย ลองนึกเช่นนี้ให้เห็นชัดเจน แล้วดูความรู้สึกของเรา จะเห็นว่าที่เต็มไปด้วยโมหะนั้น จะเปลี่ยนเป็นเมตตากรุณาอย่างลึกซึ้ง ข่าวครูพยายามป้องกันสมบัติของตนจนเสียชีวิตนั้น น่าสลดสังเวชยิ่งนัก หรือข่าวแม้ผู้ที่กำลังสิ้นชีวิตแล้ว แต่พยายามกระเสือกกระสน พยายามที่จะรักษาสมบัติของตนที่ติดตัวอยู่ ก็น่าสงสารอย่างที่สุด พบข่าวนี้เมื่อไร ขอให้นึกถึงใจคนเหล่านั้น อย่าคิดทำร้าย อย่าคิดเบียดเบียนกันเลย ทุกคนจะต้องตาย และจะตายในเวลาไม่นาน คนไม่ได้อายุยืนเพราะทรัพย์จะทำทุกวิถีทางแม้จะชั่วช้าโหดร้าย เพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์ทำไมเล่า ความโลภโดยไม่มีขอบเขตนั้นเป็นทุกข์หนักนัก ตนเองทุกข์เพราะความอยากได้แล้ว ก็แผ่ความทุกข์ความเดือดร้อนไปถึงคนอื่น อย่างน่าอเนจอนาถ ขอแนะนำว่า ถ้าทุกข์ ถ้าร้อน เพราะความอยากได้ไม่สิ้นสุด จะไม่สามารถดับความทุกข์นั้นได้ ด้วยวิธีลักขโมย คดโกง หรือประหัตประหารผู้ใด แต่จะดับทุกข์นั้นได้โดยทำกิเลสให้หมดจดเท่านั้นแล ขออำนวยพร